เปิดภาพครอบครัวสุดน่ารักเวียร์ วิกกี้ แต่ทุกคนโฟกัสจุดเดียวกัน อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มสุดฮอต เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และภรรยาวิกกี้ ทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคน น้องวิลิน เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว คุณพ่อคุณแม่พาลูกสาวไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดได้พากันไปเที่ยวที่ภูเก็ต หนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพครอบครัวลงอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุแคปชั่นบอกว่า ที่นี่มีแค่เราจริงๆ วิกกี้ วิลิน ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารัก ความอบอุ่นของครอบครัวนี้ และต่างโฟกัสความน่ารักท่าโพสของหนูน้อยวิลินจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ